อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สิบห้า เจ้าตัวเล็กสำแดงเดช ชายหนุ่มเผยสีหน้าตกใจ เขาเป็นเพียงเด็กน้อยเท่านั้น แต่กลับปัดคันศรโลหะของเขาด้วยมือเดียวน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ต้องรู้ว่ายามเขากางแขนทั้งสองข้างออก เพียงพอที่ยกหม้อสำริดได้ถึง ห้าถึงหก ใบ คันศรหนาใหญ่สามารถทะลวงผ่านทองคำ สะเทือนหินแหลกละเอียด คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถต้านทานได้ มันเพียงพอที่ปลิดชีพช้างเขามังกรให้สิ้นลม คนของหมู่บ้านหมาป่าตะลึงพรึงเพริด ไม่มีใครเข้าใจความน่ากลัวของเป้ยเฟิงได้ดีเท่าพวกเขา เป้ยเฟิงมีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา พละกำลังมหาศาลที่พบเห็นได้ยากใยจึงถูกเด็กคนหนึ่งทลายคันศรโลหะ เจ้าแรนหาที่ตายจริงๆ เจ้าหนุ่มเป้ยเฟิงสบถเสียงเบาในตา สาดลำแสงราวกับสายฟ้าฟาดสองเส้น เขาถอนหายใจเสียงดังจากนั้นง้างคันธนูแล้วยิงคันศรอย่างต่อเนื่อง ชริงชริง คันศรโลหะพาดทะลวงผืนฟ้ากว้างใหญ่เสียงดังวิงวิง ประหนึ่งเสียงอสูรจากขุมนรกชั้นที่ลึกที่สุด คันศรหนายาวเปล่งแสงโลหะเย็นเยือกสถานไปถึงทรวงใน ลอยมาด้วยความไวสร้างความตกตะลึงอย่างยิ่ง เป้ยเฟิงง้างคันธนูและยิงคันศรโลหะแปดคันออกไปอย่างต่อเนื่อง เสียงหวีดหวิวแว่วมาตามลมทุกคันศรที่น่ากลัวมากนั้น เล็งไปที่เจ้าตัวเล็กอย่างมุ่งร้าย สือห้าวเหมือนกับลิงตื่นตัวคลานต่ำด้วยแขนขาสี่ข้าง เคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติหลบหลีกคันศรห้าดอกด้วยความรวดเร็ว จากนั้นใช้สองแขนฟาดไปยังคันศร อีกสามคันแตกกระเด็นไปปักลึกเข้าไปในหิน จนเกิดเสียงดังก้องกังวาน ลักษณะเช่นนี้ทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างก็ตกตะลึง แม้กระทั่งคนในหมู่บ้านก็งงงัน สิ่งที่สือห้าวแสดงให้เห็นนั้นอยู่เหนือความคาดหมายของพวกเขา สือห้าวยังเด็กยังเล็ก แต่กลับทำได้ถึงเพียงนี้ ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เรื่องจริง เป้ยเฟิงสบถออกมาเบาๆเขาง้างคันธนูอย่างบ้าคลั่ง คันศรนั่นไวดุจห่าฝนสาดเทลงมายังพื้นดิน คันศรโลหะทะลุทะลวงผืนป่าคันแล้วคันเล่า แม้ว่าสือห้าวยังเด็กแต่กลับมีความว่องไวเป็นอย่างมาก เขาหลบหลีกหาคันศรประหนึ่ง พยัคฆ์กระโจน ดุจดั่งมังกรทะยาน ในขณะเดียวกันก็ใช้สองมือปัดป้องไปด้วย ปะทะเข้ากับคันศรเสียงดังตึงตัง สะเทือนคันศรโลหะทั้งหลายจนปลิวว่อน ความปราดเปรียวของเขาช่างไม่เหมือนกับเด็กเล็กเลยแม้แต่น้อย เพียงชั่วครู่ก็กระโจนไปไกลเกือบสิบเมตร แค่พริบตาเดียวก็เข้าประชิดบริเวณนั้น เคลื่อนไหวขึ้นลงราวกับลูกครุฑปล่อยพลังที่ไม่ธรรมดามากขึ้นเรื่อยๆ ตูม คันสออ้อนหม่านประหนึ่งพายุฝนหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ เจ้าตัวเล็กตะเบงเสียงดังยกก้อนหินหนักเกือบ หนึ่งพัน ตันขึ้นกลางทาง เกิดเสียงปังพุ่งพรวดสู่กลางอากาศพร้อมกับหินที่กระแทกอย่างเป้ยเฟิงผู้มีสีหน้าเรียบเฉยไฉนจึงมีพละกำลังมหาศาลถึงเพียงนี้ นี่เป็นเพียงเด็กที่อายุยังไม่ถึงสี่ขวบเสียด้วยซ้ำ ผู้คนต่างกลัวเกรงมันเป็นสิ่งที่น่าตกตะลึงอย่างแท้จริง ยามที่สื่อห้าวใช้พลังมีเพียงน้อยคนนักที่จะได้เห็นอักขระที่ปรากฏเพียงพริบตาเดียวเร็วเกินไป ก้อนหินหนักหนึ่งพันชั่งลอยขึ้นปกคลุมผืนฟ้าและร่วงลงมากระแทกผืนดิน ในตาของเป้ยเฟิงแผ่ไอเย็นและหยุดการยิงธนูลง ควงคันธนูใหญ่ที่สูงเกือบครึ่งคนออกแรงชักก้อนหินใหญ่ก้อนนั้นขึ้นเกิดเสียงดังครืน ก้อนหินหนักอึ้งนั่นแหลกละเอียดโดยพลันแตกกระจายไปทั่วทุกสารทิศ แต่สือห้าวก็รีบฉกฉวยโอกาสนี้พุ่งตัวไปประชิดพูดอย่างโกรธเคืองว่า ใหญ่ท่านจึงป่าเถื่อนได้ถึงเพียงนี้ จะยิงธนูสังหารท่านลุงอาฝูของข้า และยังจะแย่งชิงเหยื่อที่พวกเราใช้ประทังชีวิตนั่นไปอีก เป้ยเฟิงครางเสียงต่ำและวางธนูใหญ่ลงกับพื้น หยิบหอกยาวสีแดงคล้ำที่หลอมจากเหล็กสีเลือดมา เขาใช้สองมือจับหอกขึ้นมาแล้วออกแรงแทงไปยังหน้าอกของเจ้าตัวเล็กอย่างสุดกำลัง แต่ในเวลานี้สือห้าวกำลังเผชิญหน้ากับมันกลางอากาศ ยากต่อการหลบหลีก หัวใจของผู้คนในหมู่บ้านหินผาที่กำลังมองดูอยู่นั้น ราวกับจะหลุดออกมา ต่างโกรธแค้นเป้ยเฟิงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเขากระทำการได้เลวทรามต่ำช้ายิ่งนัก ชริง เสียงโลหะกระทบกันดังแว่วมาสายตาสือห้าวเฉียบแหลมตวัดแขนขวาขึ้นแล้ววาดวงแหวนสวยงาม วงหนึ่งกลางอากาศ มันเปล่งแสงสว่างวาบเกิดเสียงดังชริงพร้อมกับฟาดฟันไปยังหอกยาวแตกออกเป็นสองท่อน แต่มือขาวอ่อนยาวน้อยๆนั่นกลับไม่มีความเสียหายแม้แต่นิด ผลลัพธ์นี้ทำให้คนนิ่งอึ้งสือห้าวที่อายุน้อยบุกโจมตีเป้ยเฟิงที่แข็งแกร่งด้วยความกล้าหาญ คาดไม่ถึงว่าเขาจะไม่แพ้ให้แก่เป้ยเฟิง เขาพุ่งเข้าไปประชิดพวกมันจากที่ห่างไกลพฤติกรรมของเขาช่างทรงพลังนัก วิว เป้ยเฟิงเหวี่ยงท่อนหอกที่หักออกมา เล็งไปยังตาข้างขวาของเจ้าตัวเล็กด้วยความแน่วแน่และดุดัน ในระยะที่ประชิดเช่นนี้อันตรายเป็นที่สุด สือห้าวเอียงหัวหลบหลีกขณะที่ตัวยังอยู่กลางอากาศ ตวัดขาขวาพร้อมกับสายลมที่ทรงพลังเตะไปที่ใบหน้าของเป้ยเฟิงโดยตรง แม้จะตัวเล็กแต่ท่วงท่าสวยงามมาก เคลื่อนที่อย่างเป็นธรรมชาติและไหลลื่นราวกับนกนางแอ่นศักดิ์สิทธิ์บินข้ามผ่านท้องนภา ปัง เป้ยเฟิงยกแขนซ้ายขึ้นบังก่อให้เกิดเสียงดังกึกก้อง สั่นสะเทือน กิ่งไม้และต้นไม้ในบริเวณนั้น ปลิวว่อนร่วงโรยกระจัดกระจาย ราวกับลมฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่าน ช่างเป็นพละกำลังที่แข็งแกร่งเสียจริง คนของหมู่บ้านหมาป่าเผยสีหน้าเหลือเชื่อ พวกเขาอย่างรู้ว่าเป้ยเฟิงมีพลังเหนือมนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัว แม้จะเป็นเพียงชายหนุ่มแต่ในบริเวณพันกว่าลี้ยากที่จะหาผู้ที่ทัดเทียมได้ ทว่าตอนนี้กลับไม่สามารถครอบครองตำแหน่งสูงนั้นได้แล้ว สือห้าวกลับลงสู่พื้นดินเขายังเยาว์นักส่วนสูงห่างกับเป้ยเฟิงอยู่มาโข แต่กลับไม่เกรงกลัว ใบหน้าเล็ก ฉาบความโกรธแค้นดวงตากลม โตถลึงมองเขแมงยืนประชันหน้ากับเขา กองพลของทั้งสองฝ่ายหยุดชะงักเพราะถูกการเผชิญหน้ากันระหว่างชายหนุ่มแข็งแกร่งกับเด็กน้อย สร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่ผู้คนนั้นดึงดูดทุกคนต่างรอดูผลแพ้ชนะของทั้งคู่ เป้ยเฟิงมีสีหน้าหม่นหมองในตาฉายความเยือกเย็น เขาอายุตั้งสิบสี่ปีแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับเป็นแค่เด็กที่อายุไม่ถึงสี่ปี สำหรับเขาแล้วการปะทะที่ไม่รู้ผลแพ้ชนะเมื่อครู่ถือว่าเป็นความอัปยศอดสู โครม เป้ยเฟิงที่ร่างกายผอมเพรียวออกแรงกวาดขาประหนึ่งเสาเหล็กข้ามมาอย่างดุเดือด พละกำลังอันน่ากลัวก่อเกิดเสียงดังโครมราวกับสัตว์ประหลาดใหญ่โตมโหฬารเข้าชน สือห้าวถอยหลังเขาเติบใหญ่ท่ามกลางป่าเขาถึงแม้จะไม่เคยประสบกับการต่อสู้ที่แท้จริงมาก่อนแต่เขากลับรู้เกี่ยวกับมันอยู่มากทีเดียวเขากระโดดถอยหลังหลบหอกคมกริบไปไกลราวสิบเมตรอย่างไรก็ตามเป้ยเฟิงเคยสังหารสัตว์ประหลาดฆ่าปีศาจปักษา ยิ่งไปกว่านั้นเขาเคยปลิดชีพผู้คนที่แข็งแกร่งประสบการณ์การต่อสู้โชกโชนเขาย่อมรู้จักการใช้ประโยชน์ของฝ่ายรุกเพื่อครองความเป็นใหญ่ ร่างกายของเขากระโดดขึ้นสู่กลางอากาศเพียงครู่ก็ขึ้นสูงเกือบสิบเมตรเขาหมุนขาขวาราวกับแส้เหล็กฟาดลงมาด้วยพละกำลังที่ยากจะต้านทาน ลมแรงปะทะเข้าใบหน้าจนเจ็บปวดรุกคาดอย่างต่อเนื่อง ด้านหลังเป็นต้นไม้เก่าแก่ไร้หนทางให้ล่าถอยแล้วยากต่อการหลบซ่อน สือห้าวหลังชนต้นไม้ใหญ่สองแขนไขว้กันพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อจะขึ้นไปข้างบน อักขระบางส่วนปรากฏเพียงชั่วครู่ โครมราวกับสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่สองตัวปะทะกัน เม็ดทรายปลิวว่อนสะเก็ดหินแตกกระจายลอยฟุ้งขึ้นสู่ฟากฟ้าใบไม้แห้งเหี่ยวร่วงโรย ทั้งสองคนต่างสั่นโยกครั้นขาของเป้ยเฟิงกดลง เตะไปยังต้นไม้ที่มีลำต้นสูงราวหนึ่งเมตรอยู่ทางด้านหลังของสือห้าวจนหักเป็นท่อน ต้นไม้เก่าแก่สูงเสียดฟ้าหักดังโครมโค่นลงกลางขุนเขา จนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนผู้คนตกตะลึงครั้งนี้คนของหมู่บ้านหมาป่ามองเห็นชัดเจนว่าดูเหมือนว่ามีอักขระเปล่งแสงอยู่บนฝ่ามือของสือห้าว พละกำลังเช่นนี้เองที่ต้านทานพลังการโจมตีราวหนึ่งพันช่างของเป้ยเฟิงผู้ที่มีพรสวรรค์เหนือมนุษย์ได้ วัตถุล้ำค่าในฝ่ามือของเจ้าหนูนั่นมีวัตถุล้ำค่าที่หายากนักพวกเขาร้องดังลั่นอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เชื่อว่าสือห้าวจะหยั่งรู้พลังอำนาจลึกลับของอักขระกระดูกที่ยิ่งใหญ่พวกเขาคิดว่ามันเกิดจากการสำแดงเดชของลูกประคำที่ขัดเกลาจากเขี้ยวสัตว์ที่อยู่บนข้อมือของสือห้าวเพราะมันมีแสงแวววาวหลั่งไหลอยู่ทั่ว คนของหมู่บ้านหมาป่าเกิดความอิจฉาตาร้อนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วัตถุล้ำค่าแห่งชนเผ่า แต่ก็เป็นอาวุธล้ำค่าที่ไม่เลวเลยทีเดียว มันสามารถเพิ่มพูนพละกำลังให้กับเด็กน้อยแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หลังจากเตะต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงพละกำลังของเป้ยเฟิงยังคงปราดเปรียวและดุดัน เขาจู่โจมอย่างรุนแรงมากขึ้นขาราวกับเสาเหล็กคู่นั้นกวาดไปมา เป็นเหตุให้ต้นไม้ใหญ่แหลกละเอียดอย่างไม่หยุดหย่อนก้านไม้ผุพังและใบไม้แห้งเหี่ยวปลิวกระจายรอบทิศทางสือห้าวไม่แสดงความอ่อนแอของตนออกมาเขาเริ่มโต้ตอบกลับ แม้ว่าจะตัวเล็กมากแต่ทุกครั้งที่กระโดดขึ้นก็สูงเกือบเมตรเขาพุ่งจู่โจมเข้ามาราวกับลูกนกครุฑกระพือปีกโครมหมัดพายุของเป้ยเฟิงประหนึ่งสายฟ้าคำรามหนึ่งหมัดปล่อยออกไปแต่สือห้าวสามารถหลบหลีกได้ มันกระแทกลงบนก้อนหินหนักเกือบหนึ่งพันช่างทะลวงก้อนหินแตกระเบิด ก้อนหินหนักร้อยช่างพันช่างแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงปลิวว่อนไปทั่วบริเวณ ภาพนี้สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมากชายหนุ่มอายุเพียง สิบสี่ถึงสิบห้า ปีเท่านั้นกลับมีพลังมหาศาลที่น่ากลัวถึงเพียงนี้ผู้ใหญ่ที่มองดูอยู่ต่างก็ตะลึงงัน เจ้าตัวเล็กยังเยาว์หากเทียบในช่วงอายุนี้แล้วถือว่ามีพละกำลังมหาศาล แต่พละกำลังที่แท้จริงของเขาก็ยังไม่สามารถเทียบกับเป้ยเฟิงได้ หากแต่ว่ามีพลังอำนาจลึกลับของอักขระกระดูกคอยช่วยเหลือเขาก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัวเช่นกันกระต่ายเพิ่งจะลุกขึ้นนกเหยี่ยวก็บินโฉบลงมาทั้งสองว่องไวนักทุกการปะทะต่างก็น่ากลัว หมัดพายุดุจฟ้าคำราม เสียงดังครืนคลื่นสะเทือนต้นไม้โค่นล้มก้อนหินแตกละเอียด หลังจากประมือกันราวสิบครั้งสีหน้าของเป้ยเฟิงหม่นหมอง เขาเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ ไม่คิดเลยว่าจะไม่สามารถช่วงชิงความเป็นใหญ่จากเด็กอายุไม่ถึงสี่ขวบ เขาจะสามารถทนได้อย่างนั้นหรือ ปัง ครั้งนี้เขาโจมตีด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มี พลันก็ขดตัวงงุ้มและก้มหน้าลง ด้านหลังของเขามีหาคันศรจากหน้าไม้พุ่งออกมา ส่องแสงเยือกเย็นสว่างวาบ หวังโจมตีดวงตาทั้งสองข้างและทั่วใบหน้าของเจ้าตัวเล็ก คนในหมู่บ้านหินผาต่างร้องออกมาด้วยความตกใจ มันกระทันหันเกินไปทุกคนต่างโกรธจัด เป้ยเฟิงอำมหิตเหลือเกินนี่เพียงรับมือกับเด็กเล็กเท่านั้น แต่เขากลับลงมือทุกวิถีทางช่างต่ำช้าเลวทรามยิ่งนัก เจ้าตัวเล็กตะลึงงัน แต่เขากลับไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย สองมือปัดป่ายไปมา ลวดลายพิศวงปรากฏบนปลายนิ้วรวมตัวกันเป็นกงจักรจันทราเสี้ยว เขากำกงจักรจันทราเสี้ยวไว้ในฝ่ามือ แล้วปล่อยออกไปอย่างดุดัน ลำแสงเป็นจุดๆแผ่กระจาย และโจมตีจนคันศรเหล่านั้นแหลกละเอียด ผู้คนในหมู่บ้านหินผาถอนหายใจอย่างโล่งอก เหตุการณ์เมื่อครู่ทำให้หวาดหวั่นจนเหงื่อเย็นผุดเต็มร่างกาย เจ้าเด็กนี่โหดเหี้ยมเกินไปแล้ว เมื่อเติบใหญ่มาต้องกลายเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะแน่ๆ สือเฟยเจียวพูดอย่างโกรธเคือง เป้ยเฟิงสาปแช่งในใจเขาไม่สามารถจัดการกับเจ้าเด็กนี้ได้ เขากระโดดขึ้นสูง หกถึงเจ็ด เมตรอย่างดุเดือด เขาใช้ประโยชน์จากตำแหน่งที่อยู่สูงกว่ากระทืบไปยังเจ้าตัวเล็ก พละกำลังมหาศาลยากที่จะต้านทาน วิว เจ้าตัวเล็กที่มีดวงตากลมโตใสแจ๋ว ตัดสินใจพุ่งออกไป เขากางแขนทั้งสองข้างออกราวกับอินทรีบินทะยานสู่ฟากฟ้า เคลื่อนไหวอย่างน่าเกรงขามและว่องไว ท่วงท่าดุจดั่งอินทรีเกล็ดเขียวที่บินทะลวงชั้นเมฆ โครม กงจักรจันทราเสี้ยวกลางฝ่ามือเขาสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง แปรเปลี่ยนเป็นลำแสงเด่นชัดพวยพุ่งออกไปมุ่งเผชิญหน้ากับเป้ยเฟิง เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงลมพายุเกรี้ยวกราดปะทุขึ้น ปอ ครั้งนี้เป้ยเฟิงเลือดทะลักออกมาจากปาก ร่างกายลอยขนานกับพื้นชนกิ่งไม้หักเป็นทิวแถว จากนั้นร่วงหล่นบนผืนดิน แต่เจ้าตัวเล็กกลับไล่ตามมาโดยทันที